ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กระทืบไลค์กดแชร์กระทืบแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้างั้นไปรับชมกันได้เลยเย้ พาม
เออว่า
ได้เวลา Q&A แล้วนะ
เออโอเค
เอาไปถ้างั้นนายอ่านไม่ก่อนเลย
ได้นะ ก็คำถามแรกจากน้องแม็กเขาว่า เมื่อไหร่พี่จะซื้อดีวาเตเตอร์คำถามนี้ต้องให้ก๊อตถามเองเพราะข้าก็ไม่รู้
น่าเป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะ แต่ว่าที่น้องแม็กเราหมายถึงเนี่ย อาจจะเป็นดีวะ KO หรือเปล่า อาจจะใช่ที่มันเป็นของ Studio Series นั่นแหละ ซึ่งถ้าถามว่าผมจะซื้อตอนไหนนะเหรอ ตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าจะได้ซื้อนะ ซึ่งผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเป้าหมายต่อไปที่ซื้อก็คือจะเป็นในส่วนของ Iron High ไบเวย แล้วก็ Hall BMB นะครับ อันนี้คือ 2 ตัวนี้ที่ผมจะซื้อนะครับส่วนแน่นอนว่าอนาคตอาจจะได้ซื้อเจ้า Devastator KO ในอนาคตนั่นเอง ซึ่งเราไปดูที่คอมเมนต์ต่อไปเลยแล้วกัน เอาละคำถามต่อไปจาก Forte Mobile Tube นะครับ น้องเขาก็ บอกมาว่า พี่มีโมเดลทั้งหมดกี่ตัว และราคาทั้งหมดที่ซื้อมารวมกันกี่บาทครับ อันนี้ก็ โอ้ อย่าให้เล่าเลย เยอะมาก แล้วก็บางตัวนี้น่าจะจำราคาไม่ได้แล้วแต่ที่พูดถึงตัวที่แพงที่สุดในการซื้อของเล่นครั้งนี้ ก็คือเอียงว่าอาซากิในราคาอยู่ที่899 บาท เอ้ยไม่ใช่ดิ980 บาท และมันบวกกับค่าส่งเกือบ1,000อันเนี้ยแพงสุด แต่ถ้าพูดถึงซีรีส์ของ Transformer ที่ผมซื้อมาและแพงสุดเลยก็จะเป็นนะ ก็คือตัวนี้ นี่ ก็คือเห็นดูอย่างเงี้ย ก็เอาใบเหวยตัวแรกที่ผมซื้อมาเลย ก็ถือว่าเป็นตัวใบเหวยตัวแรกด้วยที่เขาผลิตมันมา และเป็นออฟ03หรือ05ไว้สัก05หรือเปล่า SS 05 Optimus Prime ใช่ ไอตัวออฟ05ตัวนี้ที่เป็นของใบเหวยนะครับ เป็นตัวแรกเลยที่เปิดมาในราคา500กว่าบาท550ไม่ดิ570ตัวนี้570และที่มันแพงเพราะอะไรรู้ป่ะ ซื้ออุปกรณ์เสริมมันมาอีก280 บาท เฮ้ย270 บาท ไอเนี่ย รวมๆแล้วก็คือ800กว่าบาทถามว่าแพงกว่าบูติคัตไหมก็คือบูติคัต ถูกกว่าเลย เพราะไอเนี่ยแพงสุด เอาล่ะ ก็ถือว่านั่นนะครับ ก็ถือว่าเป็น เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์เปรียบเทียบราคาดูนะครับ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับ ก็โอเค เราไปที่คอมเมนต์ต่อไปเลยละกัน เอาเราไปที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ คอมเมนต์นี้จากแมนดารินทีวีนะครับ ซึ่งพี่เขาถามว่า เพราะอะไรทำไมพี่ก็ถึงมาแยกช่องแล้วมาทำคอนเทนต์ stop motion อันนี้ต้องพูดไว้ก่อนนะว่าผมเคยพูดตั้งหลายรอบแล้ว แต่ว่าถ้าจะให้อธิบายสั้นๆก็คือ ผมชอบซื้อพวกโมเดลแบบนี้มา แล้วทีเนี้ยผมเอามาแค่ตั้งโชว์ใช่ไหมล่ะแล้วผมก็อยากเปลี่ยนคอนเทนต์เหมือนกัน เพราะด้วยความที่ว่าผมอยากทำคอนเทนต์พากย์ก็จริงแต่ว่าบางทีอ่ะมันพากย์แบบเดิมๆแล้วมันแบบ คนเขาไม่ค่อยได้ดูผมก็เลยว่า เดี๋ยวเรามาพากย์ เรามาทำทั้ง stop motion แล้วก็มาพากย์เอาเลยแล้วกัน มันจะได้ดูแบบมีความสร้างสรรค์ขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ โอเค ก็ขอบคุณสำหรับของพี่แมนนะครับ เอาล่ะ เราไปดูคอมเมนต์คนต่อไปเลยแล้วกัน เอาล่ะมาที่คำถามข้อที่ 4 นั่นเองนะครับ ซึ่งของอันนี้จาก เอาใหม่ ศิรินยานะครับ ของคุณศิรินยาหรือน้องไม่รู้ก็เดี๋ยวเรามาบอกว่า น้องบอกว่าออปติมัสมีแฟนยังครับ อ๋อ เฮ้ออฟ เขาถามแกว่าแกมีแฟนยังอ่ะ
เออก็มีสิเอริท่าวันไง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วไหนอ่ะเอเลท่า
เออข้าว่าเปลี่ยนคำถามเถอะนะ เอาละคำถามสุดท้ายจากก๊อตทีทีคือเขาบอกมาว่าอยากให้ป๋าเอาไปเบนโมเกในช่องใดช่องหนึ่งหน่อย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่หมายความว่ายังไง
น่าใจเย็นป๋าผมก็แค่อยากจะให้ป๋าเนี่ยลองทำคอนเทนต์สักเรื่องหนึ่งไม่ใช่จะแบบเออาเออาเป็นผู้ดำผู้ดีลองมาเป็นแบบผู้จังไรสักวันหนึ่งกับผมไหมล่ะ นะผมสัญญาผมให้ข้อแม้ก็ได้ว่าเอาทั้งเพศชายและเพศหญิงและแต่เฮียเลย
โอ้ยนะแก โอเคใส่โรเนตไปด้วยเลยเหรอ
ขอบคุณนะเนี่ยจากคุณออปติมัสพรามด้วยบอกว่าเห็นพี่ทีไรรู้สึกเสียวตุดทำไมวะ เดี๋ยวก็โดนดาบสตาร์วอลเข้าไว้ข้างหลังเนี่ยดัง
ไอ้ตายสิทำไมผู้นำแบบข้าถึงต้องมาเล่นมุกโง่ๆกับมนุษย์โง่ๆอย่างเจ้าด้วยเนี่ย